อาตมาภาพ ได้ประชาสัมพันธ์กุศลงานบุญ บุญใหญ่บุญด่วน สิบห้า สิบเก้า วัน ซึ่งอาตมาภาพได้แจ้งกับญาติโยม ไปเมื่อวานวันที่หนึ่ง ในการเปิดบุญใหญ่ สิบเก้า วัน จารึกบุญทอดกฐิน สามัคคี ถวายณสำนักสงฆ์เอกคีรีลมมณียธรรมม่อนพญานาค ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา ครั้งแรกที่จะทอดถวาย ณสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นสถานที่ที่เราท่านทั้งหลายได้รู้กันและทราบกันดี ในการที่อาตมาภาพ ได้ดำเนินการก่อสร้างวัดป่าพุทธชินวงศ์อุปสมาราม ก่อนที่จะเป็นวัดป่า นั้นเดิมทีก็เป็นพื้นที่ที่ ว่างเปล่า แต่ว่าก็เป็นภูเขาลูกหนึ่ง ในการที่ นะได้ สร้างในส่วนของ